อาการปวด 10 จุดในร่างกายนั้นบอกอะไรบ้าง ถ้าคุณมีอาการเจ็บปวดตามจุดต่างๆในร่างกาย 10 จุดดังต่อไปนี้ มันจะต้องร่างกายนั้นพยายามจะบอกอะไรสักอย่างนะครับ แต่ละวันนั้นในชีวิตประจำวันของเรานั้นหลายคนนั้นใช้ร่างกายหนักเบาต่างกัน ทั้งการทำงานและกิจกรรมต่างๆ การกินอาหารเครื่องดื่ม และการได้พักผ่อนนอนหลับซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกัน ทำให้บางครั้งเราอาจจะเจ็บปวดตามจุดต่างๆในร่างกายได้โดยที่ไม่รู้สาเหตุ หลายคนก็ปล่อยมันไปคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรมั้งเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะหายเอง แต่ว่าอาการเจ็บปวด 10 จุดตรงไปนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงเลย มีข้อมูลครับจากนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินำมาฝากกันในวันนี้ ว่าถ้าคุณมีอาการปวด 10 จุดต่อไปนี้ มันเป็นสัญญาณบอกอะไรกับร่างกายเราบ้าง อาการที่ 1 ก็คือการเจ็บต้นคอจนร้าวแขน หากคุณเจ็บบริเวณนี้ก็ต้องระวังเส้นประสาทต้นคอ เพราะอาจถูกกดหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น หรือจากการยกของหนักที่ผ่านมาได้ จุดที่ 2 ก็คือเจ็บแขนร้าวถึงปลายมือ ตรงนี้ก็คือควรที่จะระวังเรื่องเส้นประสาทให้ดี เพราะมีสิทธิ์จะเกิดพังผืดไปรัดเส้นประสาท หรืออาจเกิดจากศูนย์รวมประสาทที่ต้นคอได้ อย่างที่ 3 ก็คือ ปวดศีรษะร้าวที่ต้นคอ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพียงอาการกล้ามเนื้อที่เกร็งตึงเวลาเครียด ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ามีอาการตาพร่ามัว บวกคลื่นไส้อาเจียนด้วย ก็ต้องระวังอาการด้านสมองเป็นพิเศษ จุดที่ 4 ก็คือการปวดหลังร้าวลงขา อันนี้อาจจะเกิดจากหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเป็นหลัก โดยเฉพาะส่วนหลังส่วนบั้นเอว ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สำคัญ วิธีสังเกตดูว่าปวดหลังถึงขั้นไหนก็ให้ดูที่อาการร้าวลงขานั่นเอง จุดที่ 5 ก็คือ เจ็บอกจนวิ่งไปแขนซ้าย อันนี้ร้ายเสียยิ่งกว่าอกหัก เพราะมักเกี่ยวถึงโรคหัวใจขาดเลือด ให้สังเกตอาการปวดว่าเหมือนถูกบีบหรือถูกงูเหลือมตัวใหญ่รัดด้วยหรือไม่ จุดที่ 6 ก็คือ ไอจามและปวดร้าวลงก้นกบ บางคนนั้นเวลาไอจามหรือเบ่งท้องแรงๆและมีอาการเจ็บร้าวไปถึงหลังหรือก้นกบเบื้องล่างทุกครั้ง ต้องเฝ้าระวังโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นให้ดีๆ จุดที่ 7 ก็คือ เจ็บท้องน้อยร้าวลงหน้าขา ในกลุ่มสตรีนั้นต้องระวังเรื่องอุ้งเชิงกรานอักเสบเป็นพิเศษ ส่วนหนุ่มๆก็ให้ระวังนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ถ้ามีไข้ร่วมด้วยให้ระวังการติดเชื้อเป็นหลัก จุดที่ 8 ก็คือ เจ็บท้องส่วนอื่นๆ จนร้าวทะลุหลัง อาการเจ็บด้านหน้าไปหลังแบบนี้นั้น ถ้าเป็นที่ตับ คือด้านบนขวานั้นให้ระวังเรื่องถุงน้ำดี เพราะนี่เป็นสัญญาณอาการนิ่วในถุงน้ำดีหรือถุงน้ำดีอักเสบ ส่วนถ้าเจ็บตรงกลางร่วมกับมีไข้สูงนั้น ให้ระวังตับอ่อนอักเสบ แบบเฉียบพลัน จุดที่ 9 ก็คือ เจ็บบั้นเอวแถวสีข้างร้าวลงขา ถ้าเจ็บบั้นเอวด้านใดด้านหนึ่งแล้วร้าวด้วย ให้นึกถึงอาการก้อนนิ่วในกรวยไตหรือท่อไต บางรายนั้นอาจจะมีท่อปัสสาวะอักเสบร่วมกับมีไข้ จะรู้สึกหนาวและปัสสาวะปนเลือดอีก หากเป็นเช่นนี้แนะนำให้รีบไปตรวจปัสสาวะ เอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์จะดีกว่า และจุดที่ 10 ก็คือเจ็บตามผื่นแล้วร้าวลงเส้นประสาท การที่มีผื่นเป็นตุ่มน้ำใสและมีอาการแสบร้อน หรือเคยมีประวัติโรคเริม งูสวัดให้ระวังอาการปวดร้าวไปตามปลายประสาท แม้ไม่มีผื่นแล้วก็อาจทิ้งอาการแสบร้อนไว้ได้ บางรายเจ็บแสบอยู่ตามแนวเส้นประสาทเป็นครั้งคราว นายแพทย์กฤษดาย้ำว่าสัญญาณเจ็บร้าวทั้ง 10 ที่ว่ามานั้นเป็นวิธีสังเกตคร่าวๆเท่านั้น แต่ก็ช่วยทำให้ได้พบสัญญาณของโรคที่ซ่อนอยู่ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ อาการเจ็บปวดตามร่างกายที่เกิดขึ้นนั้น วิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดก็คือ รีบไปพบแพทย์แล้วตรวจหาความผิดปกติ ให้ทราบชัดเจนจะดีกว่าปล่อยให้เจ็บปวดไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติ .net และสนุก .com